จังหวัดสกลนครได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานพระประทีปของทุกพระองค์อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 โดยมีคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลเป็นผู้ประดิษฐ์พระประทีปจึงนับเป็นความภาคภูมิใจของชาวสกลนครค่ะ
ครูและนักเรียนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลกำลังช่วยกันประดิษฐ์พระประทีปพระราชทาน เพื่ออัญเชิญไปในขบวนแห่และลงลอยร่วมกับกระทงของพระสกนิกร ในเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกลของจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 เป็นครั้งแรกของจังหวัดสกลนครที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระประทีปพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อลงลอยร่วมกับกระทงของประชาชน เพื่อความเป็นสิริมงคล นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจังหวัดสกลนครจึงได้ขอพระราชทานพระประทีปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ลงลอยร่วมกับกระทงของประชาชนอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 45 แล้ว โดยให้โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลจะส่งคณะครูอาจารย์แผนกคหกรรม ไปฝึกประดิษฐ์พระประทีปจากเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวัง หลังจากนั้นโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลจึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐ์พระประทีปพระราชทานมาจนถึงปัจจุบัน พระประทีปพระราชทานที่ประดิษฐ์ขึ้นนี้มีลักษณะทรงพุ่ม วัสดุที่ใช้จะมีทั้งใบตอง ใบกระบือ เนื้อสโหนดอกบานไม่รู้โรย ปีกแมลงทับและอื่นๆ ที่ประดิษฐ์ประดอยด้วยความประณีต สวยงาม สมพระเกียรติ โดยแต่ละพระประทีปจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบเฉพาะประจำของแต่ละพระองค์
คือ 40 กว่าปีนี้เราเห็นตั้งแต่เริ่มแรกของตั้งแต่อาจารย์เราเริ่มทำงานก็ตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยเราคิดว่า จังหวัดสกลนครเราหรือโรงเรียนเราเนี่ย น่าภาคภูมิใจมากที่มีโอกาสทำกระทงลอยพระประทีปพระราชทานแล้วเราก็ดึงเด็กที่เขามีความสนใจแล้วเด็กเราก็ชอบนะคะที่จะมาช่วยงาน นี้เราเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเป็นต้นมาที่ทำมาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันวันนี้นะคะเราก็จะดึงความชอบของแต่ละพระองค์ออกมานะคะสีนี้สีประจำพระองค์เราจะกำหนดตามวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะเราก็อย่างเช่น สีม่วงเนี้ยนะคะสีม่วงก็ของพระเทพขององค์โสมเครื่องทองน้อยค่ะเครื่องทองน้อยเนี่ยเราจะดึงจาก พระพันปีหลวงที่ชอบปีกแมงทับตรงนี้เราก็จะดึงมาใส่ในงานกระทงลอยพระประทีปตรงนี้แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานขึ้นมาเพื่อจะให้กระทงพระประทีปเราโดดเด่นขึ้นนะคะ
ในการประดิษฐ์พระประทีปพระราชทานต้องอาศัยความละเอียดประณีตที่ล้วนแล้วมาจากฝีมือของคณะครูและนักเรียน ซึ่งได้มีการถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แม้ว่าจะจบการศึกษาจากสถาบันนี้ไปแล้ว แต่เมื่อถึงเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน นักเรียนของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลก็จะมารวมกันเพื่อประดิษฐ์พระประทีปด้วยความภาคภูมิใจ
ครับด้วยความที่เราเป็นนักเรียนนะครับในตอนนั้นนะครับ ก็ด้วยตั้งแต่ม.2 นะครับ จนปัจจุบันก็ ด้วยความที่เราไม่เคยทำอะไรมาก่อนใน กิจกรรมนี้ในการประดิษฐ์ใบตองหรืองานละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เรายังไม่เคยทำครับ แต่ด้วยความที่คุณครูชวนมาทำนะครับก็เริ่มจากเช็ดใบตองเลย จากเช็ดใบตองจนสามารถเย็บได้แบบนี้ ด้วยความที่เราก็ชอบด้วย แต่เราไม่ได้มีความสามารถในด้านนั้น แล้วจึงแบบหมั่นฝึกฝนนะครับ ก็ฝึกฝนก็ทำกับพี่ๆเก็บความรู้ให้พี่ๆสอนแล้วกลายเป็นความชอบแล้วก็รัก แล้วก็ด้วยความที่ เรา อยากช่วยครูก็ได้ทุกๆปีอะครับ ก็ จะให้ความสำคัญเลยช่วงตุลาพฤศจิกาก็จะเว้นระยะเวลาในการทำงานไว้ก็คือก็จะเข้ามาทำกระทง พระประทีปครับภาคภูมิใจมากเลยครับ ก็ด้วยความที่เรา เป็นส่วนหนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆในการทำกระทงเนาะแล้วเวลางานเสร็จออกมาแบบนี้ครับ ก็สวยงามสมพระเกียรติในแต่ละพระองค์ครับ
การได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐ์พระประทีปพระราชทาน นับเป็นความภาคภูมิใจของคณะครูนักเรียนโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามร่วมเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติและร่วมสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวสกลนคร
ถือว่ามีความภาคภูมิใจนะครับที่ทางโรงเรียนได้มีส่วนร่วมกับประเพณีลอยพระประทีปของทางจังหวัดกับคณะครูนักเรียนได้ร่วมกันประดิษฐ์กระทง 12 พระประทีปกว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ย นะครับต้องมีความประณีตละเอียดมาก นะครับนักเรียนก็จะมีความภาคภูมิใจ ในการ มีส่วนร่วมกับทางจังหวัดกับทางสถาบัน รวมทั้งคณะครูด้วยนะครับก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของทางโรงเรียน
เทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกลจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายน ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์หรือสับพังทอง โดยปีนี้กำหนดลอยพระประทีปพระราชทานในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน ลอยร่วมกับกระทงของประชาชนเพื่อความเป็นสิริมงคล จารุวัตราชัยถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน